สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนมีคนขอมาว่าหลังจากที่เรารีวิวน้องดีมไปเอ้ยไม่ใช่รีวิวน้องดีมก็คือเล่าประวัติน้องดีมไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็น125คัน4วาล์วของเรานะครับมา125 4วาล์วของเราเดี๋ยวเราไปดูสภาพตอนนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนนี่ก็คือสภาพปัจจุบันนะครับก็เรียกว่าทำชุดสีแฝดน้องดีมนั่นเองนะครับเป็นชมพูสะท้อนแสงตามด้วยสีขาวนะครับแล้วก็ชุดล้อเนี่ยจะเน้นเป็นเดิมๆนะครับอันนี้ขอบอกเลยแนวเดิมขอบล้อก็ซูเปอร์เด็กนะครับที่ผมใช้นะนี่ก็ทำสี3สีนะครับไว้ไปลุยในสนามอย่างเดียวเลยนี่ระบบความปลอดภัยผมเอาเป็นเดิมเดิมเดิมทุกอย่างนะครับโช้คก็เดิมนะครับ และมีอะไรอีกยกเว้นสีนะคอท่อก็จะใหญ่นะครับ ส่วนสเต็ปเครื่องก็นี่เลยครับจะเป็นคาบู เอ็นโปนะครับตอนแรกเปลี่ยนเป็นคาบูหัวใจแล้วแต่มันวิ่งไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นคาบูเอ็นโปเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นชุดสีวาล์วชุดสีวาล์วนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้อธรรมดาหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นท่อหนูหลามลูกกาโช้คหลัง YSS เกสซี่นะครับก็คือโช้คหลังเกสซี่นั่นเองส่วนพวก อะไรอะไรก็คือใช้ของเดิมหมดเลยนะครับนี่ เดิมทุกอย่างครับเพื่อนและเมฆหลังเนี่ยก็ใช้เป็นของเดิมนะครับอันนี้ใช้แบบแข็งๆด้วยไม่ใช่เป็นงานพลาสติกหรือว่าเป็นงานฟอสนะครับเพื่อนอันนี้เป็นงานมีเนียมเลยเฮ้ยเป็นงานเลดหรืองานอะไรสักอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับสเตอร์ตอนนี้ผมใส่เป็น 14 28 นะครับไว้ลงในสนามนะส่วนพวกนี้ก็คือยังใหม่วิ่งอยู่เลยครับเพื่อนๆก็คือเราเพิ่งทำไปเรายังไม่ได้ขับอะไรเยอะนะ นี่ชุดสีก็สภาพโดยรวมนะครับเปลี่ยนชิ้นดำชิ้นนั้น แล้วก็ทำสีแข็งใหม่ก็คือใหม่เลยครับเพื่อนๆแต่ผมเปิดราคาอยู่นะ 43,000 เผื่อใครอยากได้นะครับ 43,000 นี่ขอพูดไปก่อนเผื่อใครอยากได้เฉยๆก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับนี่สติกเกอร์สำหรับคนที่อยากได้นะครับเพื่อนๆและก่อนที่เราจะซื้อสติกเกอร์ต้องหาเงินใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนอยากได้เงินมาซื้อสติกเกอร์เพื่อนๆก็ add ไปได้เลยนะครับเพื่อนกับ SINW10 เพราะเกมเว็บนี้นี่มีให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากกว่าพันเกมใครเป็นตัวเกมสายจริงเขาเล่นกันมาแล้วนานแล้วนะครับว่าการเงินของเขาเนี่ยมั่นคงมากๆครับเพื่อนๆไม่มีปิดเว็บนี้แน่นอนและที่สำคัญนะครับ SINW10 เขามีบริการฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet ด้วยสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารสะดวกสบายมากๆเลยครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็ add ไปได้เลยครับเพื่อนๆ SINW10 อย่าลืมพิมพ์ S นำหน้านะครับ แล้วเราก็เข้าถึงประวัติกันต่อครับเพื่อนประวัติเจ้า125นะครับผมรู้จักกับเฟิร์นใหม่ๆ ไอ้เขาเราขอเล่าเลยรถคันนี้ได้มาเพราะความรักนะครับก็คือผมรู้จักกับเฟิร์นใหม่ๆแล้วก็ผมก็ได้ตังมาส่วนหนึ่งในการเก็บแล้วส่วนนั้นผมได้มาประมาณ 7-8 พันนะครับผมก็ไปเล่นบาคาร่าครับเพื่อนๆได้มา 35,000 รวมทั้งหมดเป็น 35,000 แล้วผมก็ว่าผมว่าจะตัดสินใจจะซื้อรถดีหรือเปล่าเพราะว่าในใจหนึ่งผมมีแค่ดีมผมทำคลิปไม่ได้แล้วเพราะเจ้าโซนิกเนี่ยผมขี้เกียจซ่อมแล้วผมก็เลยคิดในใจถ้าซื้อก็คือหมดเลยและผมก็ เห็นพอดีเลย4วาล์ว ของเสี่ยแม็กก็คือสนามตากผมจะไปงานเสี่ยแม็กเนี่ยวันที่26นะครับ ก็คือผมเจอปุ๊บเสี่ยแม็กบอกว่า 32,000 มัน 34,000มั้งผมจำไม่ได้เหลือ 32,000แล้วพอดีพอคุยกันก็ ผมบอกว่า 32,000 รวมส่งได้ไหมเขาบอกว่าได้นะครับก็ตกรถนี้ก็ได้ประมาณสัก ประมาณ 30,000 ครับรถนี่ประมาณ 30,000 แต่ผมขาย 43,000 นะครับถ้าเกิดใครจะเอาเพราะว่าเขาขายรถเงินและที่สำคัญคือชุดสีจะเป็นชุดสีเขียวนะครับแล้วก็ขอบล้อก็จะเป็นขอบล้อนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆก็คือขอบล้อนี้คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพล้อก็คือสภาพนี้เลยครับ นี่ถ้าผมขาย 43,000 จะอยู่ในสภาพนี้นะครับหน้าไมค์ทุกอย่างครับก็คือไมค์หมดครับที่เราจะส่งให้ไปนะก็เอาไปถึงปุ๊บขับ XX หล่อๆได้เลยครับเพื่อนๆ4วาล์วผมขอชี้แจงก่อนเลยลูกสูบเนี่ยห่างประมาณนี้นะครับอันนี้ผมขับมาลูก67ชัก5 4วาล์วก็ประมาณ ถึง 25,000 กิโลแล้วหรือว่าเกินแล้วนะครับเพื่อนๆที่เราขับมานะแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่พังครับเพื่อนเอาไปเล่นในสนามเนี่ย ถ้าไปเล่นในสนามใส่สเตอร์ 14 29 จะแรงมากๆครับแต่นี้ผมใส่ 14 28 อยู่ก็ค่อนข้างจะแรงครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาดันโลนะเป็น 15 26 หรือว่า 14 26 ก็ได้ครับแต่ 15 26 จะดีกว่า GPS จะได้ประมาณ 160 ขึ้นนะครับแต่มันจะขึ้นช้าหน่อยเพราะว่าลูกสูบมันห่างแต่ลูกสูบ ชิดอ่ะมันจะแรงครับเพื่อนๆแต่โอกาสพังมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ มันพังง่ายกว่านะจริงๆลูกสูบห่างนะครับลูกสูบห่างถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่สำหรับเล่นในสนามนะครับแล้วก็ขับชนๆขับวิ่งทิปถือว่าสเต็ปนี้ดีเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาจีเยอะขอแค่ไม่พังนะครับ ส่วนระบบคลัตช์คันนี้นะครับเพื่อนๆตอนแรกเนี่ยเป็นคลัตช์โซนิกนะครับพอดีว่าผมไป ทำร้านหนึ่งมาคลัตช์มันมีปัญหาแล้วผมก็แก้ยังไงก็แก้ไม่จบนะครับคือจริงๆมันต้องเปลี่ยนยกชุดเป็นคลัตช์โซนิกเปลี่ยนทั้งแผ่นเปลี่ยนทั้งสปริงนะครับและตอนนี้ผมก็ทำคลัตช์มาใหม่เป็นคลัตช์มือเดิมนะครับเขาเรียกว่าคลัตช์มือเดิมผมไม่แน่ใจว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะแต่รู้ว่าเป็นของเดิมครับเพื่อนๆก็คือผมไปเปลี่ยนแผ่นคลัตช์กับสปริงมาใหม่แล้วครับรถดีดมากครับผม14 28แต่เนื่องจากว่าเราไปลุยในสนามมาก็คือคลัตช์ลื่นอีกแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆ แต่คลัตช์ลื่นนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราจะไปขับเนี่ยเราเปลี่ยนคลัตช์แค่ 700-800 ครับเพื่อนๆประมาณ1,000เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับเพราะว่าสปริงอะไรเราก็เป็นสปริงแต่งปกติแล้วตอนแรกผมใส่เป็นสปริงโช้คนะครับมันไม่อยู่มันวิ่ง120ก็คือลื่นๆแต่ก็ยังทำอยู่แบบนั้นนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบบของแต่งเต็มระบบแล้วก็คือไม่ลื่นแล้วนะครับสามารถออกในสนามได้เป็นจรวดเลยถ้าเกิด14 28อะเล่นสนามบีเลสสบายแต่เป็น29จะเร้าใจกว่านี้แน่นอนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูชุดสีกับขอบของคันนี้กันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆในขอบนะครับก็จะเป็นขอบล้อซูเปอร์เด็กนะครับ 1.2 เลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น 1.1 กับ 1.2 นั่นเองครับเพื่อนๆนี่ 1.1 กับ 1.2 นะครับค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควรมันลดเว้นแล้วนะครับเพื่อนๆลูกตัวอย่างนี้แต่มันก็ขับใช้งานได้นะครับวิ่งทิปได้ใครจะเอานะ ส่วนนี้ครับเพื่อนๆคือชุดสีนะบางคนถามว่าชุดสีไปไหนคือชุดสียังอยู่ปกตินะครับจะเป็นชุดสีเขียวขี้ม้านะในเล่มก็คือเป็นในเล่มสีเขียวเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไป 43,000 ก็คือตรงรุ่นตรงเล่มเลยนะครับเอาไปขึ้นเขาเรียกว่าอะไรไปต่อทะเบียนอะไรได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็คือเป็นสีเขียวขี้ม้านะ บางคนเขาก็ดูออกเลยนะครับว่าแท้หรือเทียมแต่นี่เป็นงานแบบดีๆเลยครับเพื่อนผมสั่งงานแบบติดสนิทมาเลยครับค่อนข้างที่จะ work นะสำหรับชุดสีถ้าเป็นชุดสีปกติอ่ะ 2,300 มันจะไม่สนิทอันนี้เพิ่มอีกนิดนึงก็คือสนิทเลยครับเพื่อนๆสนิททุกจุดเลยนะและความแข็งแรงก็เยอะกว่าปกติด้วยนะครับ นี่ เราเรียกว่ากิ๊บพวกนี้ถ้าเกิดเราซื้องานทั่วไปมาตรงนี้จะหักง่ายนะครับแต่อันนี้คือค่อนข้างจะงานดีเพิ่มนิดเดียวนะครับ แล้วหลังจากที่ผมซื้อมาคือหลังรู้จักกับเฟิร์นได้ใหม่ๆเลยแล้วหลังจากซื้อคันนี้มาปุ๊บผมก็ขับไปหา เฟิร์นไม่ใช่ไปทริปภูทับเบิกเลยไปกับเฟิร์นนะครับเฟิร์นขับดีมไปแล้วก็ตามนั้นครับเพื่อนกลับมาก็ขับไปทริปที่การอีกอาทิตย์ต่อไปไปทริปที่การก็ไปหาเฟิร์นอีกไม่พังครับเพื่อนตอนนี้ก็ยังไม่พังเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องครับผมและเวอร์ชัน1ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ว่ามาจากที่เราซื้อเลยนะครับปึ้งก็คือรูปตรงนี้นะแล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนไปวิ่งทริปภูทับเบิกนั่นเองครับเพื่อนคือเราทำเสร็จภายใน 4-5 วันนั้นแหละปุ๊บเสร็จเลยครับแล้วก็ไปวิ่งที่ภูทับเบิกก็ไม่คิดว่ามันจะไปวิ่งได้นะครับเพราะว่าสเต็ปเครื่องนี้ค่อนข้างจะทนผมถามเจ้าของเก่าหรือว่าเสี่ยแม็กที่ผมซื้อมานั้นเขาบอกว่าขับไปเลยเองไม่ต้องกลัวรถพังรถค่าเส้นมาอย่างดี โอเคครับเพื่อนๆไม่แรงแต่ไม่พังครับถือว่าดีครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าขับแบบใช้งานอะแรงอยู่ครับ หลังจากนั้นก็ พอเป็นเวอร์ชันแดงใช่ไหมผมก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเขียวขี้ม้าล้อแดงอันนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าพอเราทำน้องดีมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยครับเพื่อนๆสีเรืองแสงค่อนข้างที่จะสวยผมก็ทำการเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นสีชมพูเรืองแสงเหมือนกันครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือสภาพทั้งคันนะผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีชมพูเรืองแสงเป็นเวอร์ชันนี้แหละอันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน2แล้วกันครับเพื่อนๆเพราะว่าเวอร์ชันแรกที่ว่าเราเอามาจากร้านก็คงจะไม่ใช่นะครับเอ้ยที่เราซื้อมาก็คงจะไม่คิดเวอร์ชันแรกนะอันนี้เวอร์ชัน2นะครับ ก็คือเล่มทุกคันนะครับผมมีครบหมดเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องอะไรนะครับเล่มมีครบหมดครับเพื่อนๆทั้ง125 4วาล์วแล้วก็125คันใหม่นะครับนี่ก็คือเวอร์ชัน2นะครับที่เราทำประวัติรถคันนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะ หลักๆของ125คัน4วาล์วคันนี้นะครับก็คือบวกบาร์มาเต็มๆครับไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆก็แต่งหมดไปสักประมาณ 20,000 สั่งอะไรนะประมาณ 20,000 ได้นะครับเพื่อนๆที่เราเปลี่ยนไปขอบดุมๆอะไรเงี้ยสั่งใหม่หมดเลยครับเพื่อนๆเบิกใหม่ทุกชิ้นชิ้นดำชิ้นอะไรเบิกใหม่มิเนียมอะไรเบิกเอ้ยชิ้นเหล็กอะไรเบิกใหม่ยกเว้นสวิงอาร์มโช้คก็เปลี่ยนใหม่เป็นโช้ค YSS g a s นะครับเพื่อนๆประวัติน้องคันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ125 4วาล์วนะครับใครอยากฟังประวัติรถคันใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะว่าผมเพิ่งจัดมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ขับไม่ค่อยได้วิ่งทริปอะไรเลยนะครับแต่คัน4วาล์วเนี่ยค่อนข้างที่จะทนมากๆครับเพื่อนและใครอยากมีรถทนๆนะก็บอกให้ช่างประกอบลูกให้ห่างๆหน่อย กำลังอัดมันอาจจะไม่แรงแต่ มันทนแน่นอนครับเพื่อนๆสุดยอดละเชื่อผมดิสุดยอดนะครับใครอยาก ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับใครอยากรับชมคลิปอะไรหรืออยากให้เล่าประวัติรถคันใหม่ของ125คันล่าสุดก็คอมเมนต์มาได้ส่วนโซนิกเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่าเลยนะครับเพราะว่าโซนิกเนี่ยมันแยกขายไปแล้วนะครับนี่เครื่องก็ยังอยู่นี่นะครับเพราะว่าเขาติดมัดจำ10,000ส่วน อะไรอะไรก็ประมาณนี้ครับสำหรับ125 4วาล์วนะครับก็คือจบแล้วเครื่องยังไม่เคยพังนะเพื่อนๆตอนนี้ซื้อมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และใครอยากฟังประวัติรถทั้งหมดที่ผมเคยมีมาก็คอมเมนต์มาได้นะครับแบบผมเคยมีรถแต่งมาแล้วกี่คันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อๆไปแล้วกันครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ